สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ดิฉันแพทย์หญิงนลิน สุขใจค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากสำหรับคุณลุงคุณป้าที่อายุเกิน หกสิบ ปี คุณรู้ไหมคะว่า เจ็ด ใน สิบ ของผู้ชายที่อายุเกิน หกสิบ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ คุณอาบีพันนี่ กัวเน่คอ และที่น่าตกใจก็คือสาเหตุหนึ่งที่สำคัญมาก เลยอาจจะมาจากเหล้าที่คุณดื่มกันทุกวัน นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าเหล้าโดยเฉพาะเหล้าขาวหรือสุรากลั่นต่างๆ มีผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศของคุณอย่างไร และที่สำคัญเราจะมีวิธีแก้ไขที่เป็นรูปธรรมมาบอกด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ในสังคมเรานะคะ หลายคนยังไม่กล้าพูดเรื่องสุขภาพทางเพศ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ สุขภาพทางเพศที่ดีไม่ได้แค่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยา แต่มันยังส่งผลต่อความมั่นใจ พลังชีวิต และคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราด้วย โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุเกิน หกสิบ แล้ว หลายคนเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม สมรรถภาพลดลง และนี่คือสิ่งที่หลาย ๆ คนกำลังประสบอยู่ แต่ไม่กล้าถาม งานวิจัยหลายชิ้นบอกว่า การรักษาสุขภาพทางเพศให้ดีนั้น ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วเหล้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง ดิฉันทำงานมากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ เจอผู้ป่วยมามากมาย และพบว่าหลายคนที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการดื่มเหล้าประจำ โดยเฉพาะเหล้าแรงอย่างเหล้าขาว สุราโรง หรือสุราต่างๆ ที่มีแอลกอฮอล์สูง มันมีผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของอวัยวะเพศเลยค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าดื่มเหล้าช่วยเพิ่มอารมณ์ ช่วยผ่อนคลาย แต่ความจริงแล้วถ้าดื่มมากหรือดื่มบ่อย มันกลับทำให้สมรรถภาพลดลงได้นะคะ ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าเหล้ามีผลกระทบต่อสุขภาพทางเพศของผู้ชายอย่างไร โดยเฉพาะ สาม เรื่องสำคัญที่คุณควรรู้ เรื่องแรกเลยคะ คือเรื่องการไหลเวียนของเลือด เวลาที่คุณดื่มเหล้าเข้าไป แอลกอฮอล์จะทำให้เส้นเลือดขยายตัวในช่วงแรก คุณอาจจะรู้สึกว่าเลือดไหลดีขึ้น รู้สึกอุ่นขึ้น แต่นี่มันเป็นแค่ชั่วคราวค่ะ พอร่างกายเริ่มเผาผลาญ แอลกอฮอล์ เส้นเลือดกลับหดตัว และเลือดไหลเวียนแย่ลงกว่าเดิม สำหรับอวัยวะเพศผู้ชายนั้น การแข็งตัวขึ้นได้ต้องอาศัยเลือดไหลเข้าไปเต็มที่ ถ้าเลือดไหลไม่ดีก็แข็งไม่เต็มที่ หรือแข็งแล้วอ่อนตัวเร็ว ยิ่งถ้าดื่มเป็นประจำ เส้นเลือดก็จะเสียหาย การไหลเวียนก็แย่ลงเรื่อยๆ นี่คือสาเหตุที่ทำให้หลายคนมีปัญหาเรื่องการแข็งตัวค่ะ เรื่องที่สองที่สำคัญมากเลย คือฮอร์โมนเพศชาย หรือที่เราเรียกว่าเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนตัวนี้มันสำคัญมากนะคะ มันควบคุมความต้องการทางเพศ ความสามารถในการแข็งตัว และพลังชีวิตโดยรวม แต่เมื่อคุณดื่มเหล้า แอลกอฮอล์จะไปกดการสร้างฮอร์โมนตัวนี้ การศึกษาหลายชิ้น พบว่าคนที่ดื่มเหล้าเป็นประจำ จะมีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าคนที่ไม่ดื่ม และพอคุณอายุเกิน หกสิบ แล้ว ฮอร์โมนตัวนี้มันลดลงตามธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้ายังดื่มเหล้าอีก มันยิ่งทำให้ฮอร์โมนลดลงเร็วขึ้น ผลก็คือความต้องการทางเพศลดลง สมรรถภาพก็ลดตามไปด้วยค่ะ เรื่องที่ สาม คือ ระบบประสาท แอลกอฮอล์มันมีผลต่อสมองและระบบประสาทของเรานะคะ ดื่มนิดหน่อยอาจจะรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และนั่นก็ช่วยเรื่องสมรรถภาพได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าดื่มมากหรือดื่มบ่อย ระบบประสาทจะทำงานช้าลง สัญญาณจากสมองไปยังอวัยวะเพศก็ส่งได้ไม่ดี คุณอาจจะรู้สึกถึงความตื่นเต้นทางเพศน้อยลง ใช้เวลานานกว่าจะแข็งตัว หรือบางครั้งแข็งไม่เต็มที่ นี่คือผลจากแอลกอฮอล์ที่ไปทำให้ระบบประสาททำงานช้าลงนั่นเองค่ะ นอกจาก สาม เรื่องนี้แล้ว ยังมีอีกเรื่องที่เราต้องพูดถึงคือตับ ถ้าคุณดื่มเหล้ามานานๆ ตับก็จะเริ่มเสียหาย ตับมันเป็นอวัยวะที่ช่วยจัดการกับฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกาย ถ้าตับทำงานไม่ดี ฮอร์โมนก็จะไม่สมดุล และส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น การดื่มเหล้าเป็นเวลานานยังส่งผลต่อคุณภาพของอสุจิด้วยนะคะ อสุจิจะว่ายน้ำช้าลง รูปร่างผิดปกติมากขึ้น สำหรับท่านที่ยังมีแผนจะมีลูกเพิ่ม เรื่องนี้ต้องระวังมากเลยค่ะ แล้วเราจะเห็นผลกระทบเหล่านี้เมื่อไหร่ ถ้าเป็นผลระยะสั้น เช่น ดื่มเยอะในคืนเดียว คุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่า สมรรถภาพไม่ดีในคืนนั้น แข็งตัวยาก หรือแข็งไม่เต็มที่ แต่พอเหลาออกจากร่างกายก็จะกลับมาปกติ แต่ถ้าเป็นผลระยะยาว จากการดื่มเป็นประจำเป็นเดือนเป็นปี ผลกระทบจะสะสม เส้นเลือดเสียหาย ฮอร์โมนลดลงเรื่อยๆ และสมรรถภาพก็จะลดลงถาวร แม้คุณจะหยุดดื่มแล้ว ร่างกายก็อาจจะฟื้นตัวไม่เต็มที่เหมือนเดิมแล้วค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะกังวลว่า แล้วเราต้องเลิกดื่มเหล้าเลยหรือ จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องเลิกสนิทหรอกค่ะ ถ้าคุณชอบดื่ม คุณยังดื่มได้ แต่ต้องรู้จักดื่มอย่างถูกวิธี และดูแลสุขภาพให้ดี ควบคู่ไปด้วย ตอนนี้เราจะมาดูกันว่าจะดื่มอย่างไรให้ปลอดภัย และจะดูแลสุขภาพทางเพศอย่างไรให้ดีค่ะ ข้อแรกเลยคือเรื่องของปริมาณ กระทรวงสาธารณสุข แนะนำว่าผู้ชายไม่ควรดื่มเกินวันละ สอง ยูนิตของแอลกอฮอล์ แต่ถ้าคุณอายุมากแล้ว หรือมีปัญหาสุขภาพอยู่แล้ว ควรลดลงมาเหลือวันละ หนึ่ง ยูนิต หรือประมาณครึ่งแก้วไวน์ หรือเหล้าขาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร และที่สำคัญคือไม่ควรดื่มทุกวันนะคะ ควรมีวันพักให้ร่างกายได้ฟื้นฟู สัปดาห์ละ สองถึงสาม วันที่ไม่ดื่มเลย เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ ข้อ สอง เรื่องเวลาที่ดื่ม หลายคนชอบดื่มก่อนนอน คิดว่าจะนอนหลับสบาย แต่จริงๆ แล้วมันทำให้คุณภาพการนอนแย่ลงนะคะ เพราะแอลกอฮอล์จะไปรบกวนการนอนหลับลึก ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ถ้าคุณนอนไม่ลึก ฮอร์โมนก็สร้างได้น้อยลง ดังนั้นถ้าจะดื่ม ควรดื่มตอนมีมื้ออาหาร และควรหยุดดื่มอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ ข้อ สาม เรื่องอาหารที่กินคู่กับเหล้านี่สำคัญมากเลยค่ะ การดื่มเหล้าทำให้ร่างกายสูญเสียวิตามินและแร่ธาตุ โดยเฉพาะวิตามิน บี และสังกะสี ซึ่งทั้งสองตัวนี้สำคัญมากสำหรับการสร้างฮอร์โมนเพศชาย ดังนั้นเวลาดื่มควรกินกับอาหารที่มีคุณค่า อย่างเช่น ข้าวมีสังกะสีสูง เนื้อแดงอย่างเนื้อวัว มีสังกะสีและโปรตีน หอยนางรม มีสังกะสีสูงมาก ดีมากสำหรับสมรรถภาพทางเพศ ผักใบเขียวต่างๆ มีวิตามิน บี และสารต้านอนุมูลอิสระ กินอาหารพวกนี้จะช่วยลดผลเสียจากเหล้าได้มากเลยค่ะ นอกจากดื่มเหล้าอย่างถูกวิธีแล้ว เรายังต้องดูแลสุขภาพโดยรวมด้วย ตอนนี้เราจะมาดู ห้า วิธีที่จะช่วยให้คุณฟื้นฟู และรักษาสมรรถภาพทางเพศให้ดีอยู่เสมอค่ะ วิธีแรก ออกกำลังกาย นี่สำคัญมากๆเลยค่ะ การออกกำลังกายช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น หัวใจแข็งแรงขึ้น และที่สำคัญคือช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วย การออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพทางเพศ ก็คือการเดิน ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ซึ่งเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก ช่วยให้หัวใจและเส้นเลือดแข็งแรง ควรทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน วันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที และอีกอย่างที่แนะนำมาก คือการฝึกกล้ามเนื้อส่วนล่าง โดยเฉพาะการสควอต การยกของ เพราะการฝึกกล้ามเนื้อขาใหญ่จะช่วยกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนเพศได้ดีมาก และยังช่วยให้เลือดไหลไปยังอวัยวะส่วนล่างดีขึ้นด้วยค่ะ วิธีที่สอง กินอาหารที่ถูกต้อง อาหารมีผลต่อสุขภาพทางเพศมากกว่าที่คุณคิดนะคะ มีสารอาหารบางอย่างที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพได้จริงๆ อย่างแรกคือสารอาร์จินีน พบได้ในถั่วต่างๆ เนื้อสัตว์ อาหารทะเล สารตัวนี้ช่วยให้เส้นเลือดขยายตัว เลือดไหลดีขึ้น ทำให้อวัยวะเพศแข็งตัวได้ดีขึ้น อย่างที่สองคือสังกะสี พบได้มากในหอยนางรม เนื้อวัว เมล็ดฟักทอง สังกะสีเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมากสำหรับการสร้างเทสโทสเตอโรน ถ้าขาดสังกะสี สมรรถภาพจะลดลงชัดเจนเลย อย่างที่สามคือวิตามินดี พบได้ในปลาทะเล ไข่แดง เห็ด วิตามินดีช่วยเพิ่มการสร้างฮอร์โมนเพศ และยังช่วยเรื่องอารมณ์อีกด้วย ควรกินอาหารพวกนี้เป็นประจำ และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันทรานส์ เพราะมันทำให้เส้นเลือดอุดตัน เลือดไหลไม่ดี ส่งผลเสียต่อสมรรถภาพค่ะ วิธีที่สาม จัดการความเครียด เรื่องนี้สำคัญมาก แต่หลายคนมองข้าม เมื่อคุณเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะไปกดการทำงานของฮอร์โมนเพศ ยิ่งเครียดนาน ฮอร์โมนเพศก็ยิ่งลดลง สมรรถภาพก็แย่ลงตาม ดังนั้นคุณต้องหาวิธีคลายเครียด อาจจะเป็นการทำสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ ทำงานอดิเรก ฟังเพลง พบปะเพื่อนฝูง หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดฮอร์โมนคอร์ติซอลและช่วยให้ฮอร์โมนเพศกลับมาสมดุลค่ะ วิธีที่ สี่ นอนหลับให้เพียงพอ นี่เป็นเรื่องที่หลายคนมักจะลืม การนอนหลับมีความสำคัญมากต่อการสร้างฮอร์โมนเพศ ร่างกายจะสร้างเทสโทสเตอโรนมากที่สุดในช่วงที่เรานอนหลับลึก ถ้าคุณนอนไม่พอ หรือนอนไม่มีคุณภาพ ฮอร์โมนก็จะสร้างได้น้อย การศึกษาพบว่าคนที่นอนน้อยกว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อคืน จะมีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำกว่าคนที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ดังนั้นพยายามนอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืน และควรหลีกเลี่ยงการเล่นมือถือก่อนนอน เพราะแสงจากหน้าจอจะไปรบกวนการหลับลึกของคุณค่ะ วิธีที่ ห้า ใช้อาหารเสริมอย่างชาญฉลาด ในบางกรณีที่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมยังไม่เพียงพอ หรือคุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเร็วกว่า อาหารเสริมบางชนิดก็อาจจะช่วยได้ แต่ต้องเลือกใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อาหารเสริมที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ เช่น แอลซิทรูลิน ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด มากา สมุนไพรจากอเมริกาใต้ ที่ช่วยเรื่องพลังและสมรรถภาพ โสมเกาหลี ช่วยเรื่องพลังและฮอร์โมน แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าพึ่งพาแต่อาหารเสริมอย่างเดียว ต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องก่อน อาหารเสริมควรเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้นค่ะ และถ้าคุณมีโรคประจำตัว หรือกินยาอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนกินอาหารเสริมใด ๆ ด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้เราได้พูดถึงหลายเรื่องแล้ว ตั้งแต่ผลเสียของเหล้าที่มีต่อสมรรถภาพทางเพศ ไปจนถึงวิธีการดูแลตัวเอง ให้สุขภาพทางเพศดีขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดที่ดิฉันอยากจะฝากไว้ก็คือ ทุกอย่างอยู่ที่ความสมดุลค่ะ ถ้าคุณชอบดื่มเหล้าคุณยังดื่มได้ แต่ต้องดื่มในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากเกินไป และต้องดูแลสุขภาพด้านอื่น ๆ ให้ดีด้วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับพอเพียง จัดการความเครียด สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสุขภาพทางเพศที่ดี แม้ว่าจะอายุเกิน หกสิบ แล้วก็ตามค่ะ สุขภาพทางเพศที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ มันยังสะท้อนถึงสุขภาพโดยรวมของเราด้วย ถ้าคุณดูแลตัวเองดี ทั้งร่างกายและจิตใจ คุณภาพชีวิตของคุณก็จะดีตามไปด้วย และนั่นก็จะทำให้คุณมีความมั่นใจ มีพลัง มีความสุขในการใช้ชีวิต ดิฉันหวังว่าข้อมูลที่เล่ามาวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ และหวังว่าคุณจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสุขภาพที่ดี และชีวิตที่มีความสุขค่ะ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะคะ เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับสุขภาพที่เป็นประโยชน์อย่างต่อเนื่อง และถ้าคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะคะ ดิฉันยินดีจะตอบ และอาจจะทำเป็นวิดีโอตอบคำถามในอนาคตด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ